สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่เอิร์ธนะครับ Everything Horror Game กับเกม Granny ที่น้องยูขอไปที่ช่องหลักนะครับทุกคน วันที่หนึ่งมาแล้วครับทุกคน เราตื่นมาในห้องของคุณยายนะครับทุกคน ห้องที่ดูเก่าขึ้นตามกาลเวลา และดูน่ากลัวขึ้นในทุกๆการอัปเดต ไปเลยครับทุกคน วันนี้เราจะมาผ่านแบบประตูหลักก่อนนะครับ ให้ทุกคนเอาไอ้ที่ตัดเหล็กเนี่ย มาตัดตรงนี้นะครับ สายไฟ คุณยายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันก็กำลังจะเดินไปหาแก
บอกว่าจะมาแล้ว โอ้ยมาแล้ว
เห็นหรือยังล่ะ ฉันน่ะมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย เมื่อก่อนไม่มีเสียงเพลง เออ Change Music อะไรแบบนี้หรอก แต่พอดีนี้เกมมันอัปเดต หนึ่งจุดแปด ขึ้นมา เลยทำให้ต้องมี Change Music ไงล่ะ
ไม่ต้องสนใจอะไรละครับทุกคน ล่อคุณยายลงมาเลย คุณยาย
ฉันก็กำลังจะมาหาแกอยู่เนี่ยอาจ้าเอ๋เจอแล้ว
เราต้องหาทางหนีขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน
เออถ้าฉันเดินไวกว่านี้อีกสักหน่อยนะ ฉันซัดแกไปนานแล้วล่ะ
เราต้องเปิดตู้นี้นะครับ อ่า ได้แล้ว เราจะไปเอา เอ่อ ค้อนนะครับทุกคน แล้วค่อยกลับมาเอาหนังสือ เพื่อไปเอาเมลอนนะครับ อืม เอากุญแจก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาเมลอนนะ
เอ้า มันหายไปไหนวะ เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็คงเข้ามาหาฉันในบ้านเองนั่นแหละ
อ่า ได้ค้อนแล้วครับทุกคน ล่อคุณยายกันดีกว่านะครับ
เฮ้ย ใครมาเหยียบกระดิ่งของฉันวันเนี้ย เออ เอาแล้วใครเปิดคีโยตินของฉันอีก ฉันจะต้องไปตรวจสอบหลังบ้านหน่อยแล้ว และเสียงกระดิ่งก็ไม่หยุดด้วย
ผมไงครับคุณยาย ผมเนี่ยแหละที่เป็นคนสั่นกระดิ่งเอง คุณยายช้าจังเลยครับ
เข้าใจคำว่า easy mode ไหม ฉันต้องช้าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว และแกก็เปิดคีโยตินของฉันเล่นอีกแล้วไง แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ
ถ้าคุณยายมาไวๆผมก็ไม่ดื้ออย่างนี้หรอกครับคุณยาย คุณยาย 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 เออ มาแล้วสินะ โอ้
ฮ่า เห็นแกอีกแล้ว มาให้ฉันเซ็ตยอสักหน่อยสิ
งัดไม้ออกแล้วครับทุกคนไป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 โอ้โหโอ้โหเร็วเร็วตาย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  อ่าเดี๋ยวงัดไม้ตรงนี้ออกก่อนนะครับทุกคนเมื่อตอนจบเราจะได้เอาตุ๊กตาหมีมาใส่นะ อ่ะเปิดประตูนั่งยอง คุณยายเมื่อไหร่จะมาครับผมไม่อยากรอนานหรอกนะ
ก็บอกอยู่ว่านี่มัน easy mode
Easy Mode ทำไม Evil Nun ถึงเร็วกว่าล่ะครับคุณยาย
ไม่รู้สิ สักพักเหอะ ฉันมาถึงแล้วไง
อุ้ยนี่เรียกว่าสักพักเหรอครับคุณยายมันไม่สักพักเลยนะอือหือวิ่งก่อนเลยดีกว่าวิ่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเอาอะไรอีกวะ เออต้องไปเอาอะไรอีกวะ อ๋อใช่หนังสือหนังสือครับทุกคนเพื่อนต้องไปเอาหนังสือ หนังสืออ่ะอยู่นี่นี่เอง หยิบไปเลยครับ และเราก็ต้อง รอคุณยายสักแป๊บหนึ่งมาแล้วมันไม่แป๊บแล้วนะครับคุณยาย
มันก็ต้องไม่แป๊บสิ เพราะว่าฉันจะเดินไปตรงไหนก็ได้อิสระทั่วบ้าน
แต่คุณยายแค่คานไม่ได้ใช่ไหมครับคุณยาย
เออ ถูกเอ้ย อย่าดูถูกฉันสิ ฉันก็คานมุดใต้เตียงได้เลยเว้ย
อ่ะได้ weapon key มาแล้วนะครับทุกคน รีบไปเปิดเอาอาวุธดีกว่า แล้วก็เอามาจัดการคุณยายนะ เปิดตู้เลยแล้วกัน หยิบอาวุธขึ้นมา พังกล่องเพื่อล่อคุณยายมาทางนี้ อืม เอา อะไรวะเนี่ย อึ๊บ เฮ้ย เอาดีๆดิเว้ย อ่ากว่าจะพังสักทีนะครับทุกคน เราเอาไปยิงกระป๋องเพื่อเอาสกรูไดเวอร์ดีกว่านะครับทุกคน ถ้าเราทำเสียงตรงนี้ คุณยายแกก็คงตามมาไม่ทันหรอกนะครับทุกคนเพราะคุณยายแก น่าจะเข้าไปอยู่ข้างในนู้นเลยนะครับทุกคน อืมยิง อ่าตั้งลงมาแล้ว คุณยาย อยู่ไหนเอ่ย อ่ามาแล้วทุกคนครับ ไปเปิดไอ้ที่ซ่อนของก่อนนะครับทุกคนมันมีของอยู่ข้างใน ไว้เลย อืม อ่าในนี้ในนี้ในนี้เปิด เปิด หยิบขึ้นมาเลยครับทุกคน ไม่ต้องแคร์อะไรทั้งสิ้น อือหือ ไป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  เร็ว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 ไปที่โรงรถนะครับเพื่อเอา เอ่ออาหารนกนะครับ แล้วก็ไปโรยให้อีกากิน เพื่อเอากุญแจ master key นะครับ คุณยายผมกำลังจะไปแล้วนะ เอาอาหารให้อีกานะครับ โยนล่อคุณยายมาได้ยินไหมเนี่ย
ใครโยนอะไรไว้ดังตุ๊บเลย ไปดูก่อนดีกว่า
ตอนนี้คุณยายแกก็น่าจะไปแล้วนะครับทุกคน เราเอาอาหารให้อีกากินดีกว่านะ เจ้าอีกาฉันมีอะไรจะให้นายด้วย
อาหารสุดพิเศษของฉันขอบใจมากเลย
ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราเอากุญแจเนี่ยไปโยนไว้หน้าประตูก่อนนะครับ อืม ขึ้นไปเจอแจ็คพอตไหม คงไม่หรอกเนาะ เออ อืม อ่ะไม่มี ไม่มีใช่ไหม ไม่มีจริงด้วย โยน master key ไว้ตรงนี้ เรียกคุณยายลงมาก่อนนะ คุณยายครับ อ่า คุณยายแกมาแล้ว อ่ะ หยิบขึ้นมานะครับทุกคน ทั้งที่ยิง แล้วก็ลูกดอกยาสลบ จึ๊บ
เฮือแกยิงโดนหน้าอกฉัน สลบไปแป๊บหนึ่งนะ สองนาที
โอ้โห คุณยายตัวใหญ่ มันแน่นมากทุกคน มันเหนียวมากเลย มันติดบันไดอะ หยิบกุญแจของห้องแม่แมงมุมไปนะครับทุกคน แล้วเราไปเปิดชั้นใต้ดิน เออ ลุกขึ้นมา Granny อัปเดตมาได้ปีหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เปิดตรงนี้เลย ลงไป โอ้ยเจ็บขาไหมน่ะ ไปครับ เออ แต่พี่เอิร์ธยังไม่รู้เลขเลยอะ จะใช้เดาเอาไหม แต่ถ้าเดามันก็มีโอกาสเสี่ยงตายสูงเลยนะครับทุกคน แต่ถ้าเราเดาถูก แต่พี่เอิร์ธว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะ เออ พี่เอิร์ธว่าตอนนี้เราไปหาเลขกันดีกว่านะครับทุกคน ไปครับทุกคน จุดหมายแรกห้องของแม่แอนเจลินนะครับทุกคน ไป ไปดูกันดีกว่า พี่เอิร์ธยังสำรวจไม่หมดเลย ไม่มี ไม่มี ดูเนี่ย ไม่มีอีกแล้ว ข้างล่างเพจก็สำรวจไปแล้วนะครับทุกคน มันไม่มีนะ เออ เราลองไปดูที่อื่นมั้งเถอะ ถ้าไปหาไม่เจออะ พี่เอิร์ธก็จะยอมเสี่ยงชีวิตใช้ verb to เดาเอานะครับทุกคน อืม teacher บอกเสมอนะครับทุกคนว่าอะไรที่ทำไม่ได้อะ อันไหนที่มันดูคล้ายกันทั้งหมดใช้ verb to เดาเลยในภาษาอังกฤษอะเนาะ ข้างล่างมีหรือเปล่า มีไหม ไม่มีว่ะ อืม แม่แมงมุมไม่ต้องสนใจเขานะครับทุกคน เราต้องการผ่านอย่างเดียวคุณแม่แมงมุมอยู่ข้างหน้าแล้วนะ เห็นไหม เออ ขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน พี่เอิร์ธมีความเชื่อว่าเลขหนึ่งสามารถเปิดได้ แต่เลขสองมันจะบึ้มบั้มนะครับทุกคน พร้อมยัง หนึ่ง สอง อ้าว รอดด้วยครับทุกคน เออ ดีใจมากเลยครับทุกคนที่รอดเนี่ย เออ
โอ้โห คุณแม่ปล่อยมันลงมาได้ไงเนี่ย มันลงมาแล้วมันมากวนที่นอนของหนูนะแม่รู้ไหมเนี่ย
คุณยาย Granny ผมซัดเขาเดี้ยงไปแล้วครับแม่แมงมุม
เฮ้ยช่างเหอะ ฉันไม่สน ไปที่อื่นดีกว่า
เอออย่างนั้นล่ะครับแม่แมงมุมไปเลยไปเลยไปเลยผมไม่ต้องการอยู่ใกล้ๆแม่แมงมุมแล้วนะ อ่ะ อยู่ที่ว่าถ้าเราออกไปแล้วแม่แมงมุมจะดักหรือเปล่านะ เออไม่ดักเว้ยทุกคนแต่แม่แมงมุมจะหันหลังมาหรือเปล่านะ อย่าหันมานะแม่แมงมุมถ้าหันมาผมต้องจุกนะผมต้องจุกนะและจุกไม่เก่งด้วย
จุกไม่เก่งเหรอ งั้นเรามาลองกันสักตาเหอะ
โอ้โหทุกคน ไปเร็วไปเร็วเร็ว โอ้ย ให้ตายเหอะ ในที่สุดเราก็รอดแล้วนะครับทุกคนเอาแตงโมไปผ่าเพื่อเอาแผ่นล็อกนะครับทุกคน แค่นี้ เราก็จะได้ออกจากที่นี่แล้วนะครับทุกคน คุณยายครับผมพังรถคุณยายแล้วนะครับคุณยายมาดูสภาพรถตัวเองหน่อยได้ไหมครับคุณยายเนี่ยผมโยนเมลอนเลยด้วย
ฉันกำลังจะลงไป รอสักแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งของคุณยายคุณยายคงลงมาเร็วมากแน่ๆนะครับทุกคน แป๊บเดียวของคุณยายคุณยายต้องลงมาเร็วแน่นอนฉะนั้นแล้วพี่เอิร์ธไปตัดเมลอนก่อนนะครับ ในนี้มันเขียนว่าเมลอนนะก็อ่านไปก่อนแต่รูปทรงมันคือแตงโมนะ คุณยายอย่าโผล่มาจ้าเอททางนี้นะครับแต่ผมก็รอคุณยายแกไปทางนู้นแล้วนะมา ชาบอืมสับแตงโมได้แพดล็อก ไปทางไหนดีครับทุกคน ห้องใต้ดินเนาะ เออ ไป พี่เอิร์ธหวังว่าคงจะมีแต่เรื่องเจริญเจริญมา หาพี่เอิร์ธนะครับสมนามสกุลวรดีหลกเจริญของพี่เอิร์ธ What the fuck? โอ้ยตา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 ยโอ้โหคุณยายคุณยายคุณยาย อย่าทำอย่างนั้นสิผมหัวใจแทบวายเลย
อ่าโทษที พอดีว่าฉันก็เพิ่งเดินไปแบบไม่ได้มองเหมือนกัน ก็เลยทำให้นายตกใจนะ
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณยายงั้นเรามาเล่นหลังบ้านเลยดีกว่าคุณยายคุณยายเร็วๆหน่อย
กำลังเดินไปอยู่ เอ๊ะ padlock key ตกได้ยินนะเว้ย เออ อยู่ไหนนะ น่าฉันเห็นแกแล้ว
อุ้ยทุกคนครับ ตอนนี้แหละ เอา padlock ไปไขที่ประตู main door นะครับ อึ๊บ อุ้ย คุณยาย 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 อย่างนี้อ่ะ คุณยายต้องโดนยาสลบผมสักหน่อย แล้วเดี๋ยวเราเอาไอ้ตุ๊กตาหมีนะครับ ทุกคนไปใส่ไว้ในเปลเด็กนะครับ ทุกคน อ่ะ หยิบขึ้นมา คุณยาย อ่า เปิดประตูก่อนนะครับ ทุกคน อ่ะแชวบ หยิบขึ้นมา คุณยายครับ คุณยาย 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 อยู่ไหนเนี่ย เร็วๆ รีบๆตื่นได้แล้ว ผมจะผ่านอยู่แล้ว
แกเรียกฉันใช่ไหม เอ้ย จับตุ๊กตาหมีหลานสาวฉันได้ไง หมีหลานสาวฉันน่ะ มันเป็นขนปุกปุยเลยนะ
มีขนไม่มีขนผมไม่สนใจแล้วครับ คุณยายนุ่มหรือไม่นุ่มผมก็ไม่สนใจ ที่รู้ๆคือผมต้องผ่านแล้ว ยาย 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 ยาย
เอ้ย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันเห็นแกแล้ว เออ อีกแล้วเหรอ เจ็บจังเลย
เอาไปครับทุกคนเอาไปเอ้ยลืมหมี ลืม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  โอ้โห ติดอะไรเนี่ย เอาไปครับทุกคน หยิบหมีเลยเกือบลืมแล้วไงเมื่อกี้ หัวใจกลับมาเต้นตึกตักอีกแล้วนะครับทุกคน เอ้ย เร็ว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 อื้อหือ เอาหมีไปวางก่อนนะ สแลนเดียนา เธอจะได้ไม่ต้องมาหลอกฉันอีก และฉันจะได้ผ่านสักที โอ้โห เกมกระตุกขึ้นมากเลยครับทุกคน ดรอปหมีใส่ลงไปเลย อ่ะ วิ่งครับทุกคน อ่า ครับทุกคนจะผ่านแล้วไป โอ้โห ยังมีเจ็บอีก โอ้ย เร็ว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  โอ้ย จะตายอยู่แล้ว ไปเร็ว ทุกคนครับ master key หยิบไปเลย เย้ ผ่านแล้วครับทุกคน
เออ ไอ้มนุษย์หัวปิ๊งปองเอ้ย ถ้าแกกลับมาอีกรอบนึง คราวนี้ฉันจะปรับโหมดแกให้เล่นยากๆไปเลย
จบครับทุกคนวันนี้เพียรเหนื่อยมากเลยนะครับทุกคน
สำหรับคลิปในวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่เย็นกับคืนนี้นะครับ สำหรับคลิปตอนเช้านี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ